เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยไหม แม่งเอ้ย ปลาคอใหญ่อีกแล้วครับ ช่อนใหญ่ปลาคอใหญ่ หนึ่งแต้มครับน้านม หนึ่งแต้มครับ นะฮะกบยางจุงเบยฮะบอกแล้ว ไม่ผิดหวังนะฮะ นะฮะดูนะฮะไซส์ นี่ฮะ โอเคนะฮะ หมายรกๆไว้ใจนะกบยางจุงเบยนะฮะ ยอด